เรื่องลับมาก
No censor.
นี่ก็เวลาแห่งความตื่นเต้นของการคัดเลือกนะฮะผู้ที่จะมาเป็นพ่อเมืองของกทมเนี่ยก็เรียกว่าเข้ามาถี่ขึ้นทุกวันแล้วนี่ก็เหลืออีกประมาณสัก10วันได้ความคึกคักโค้งสุดท้ายผมไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นแค่คืนสุดท้ายหรือเปล่าโค้งสุดท้ายเนี่ยหรือจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
คือพี่ว่าตอนนี้ความคึกคักในฝ่ายสลิ่มเนี่ยนะคะ มีเรื่องเดียวเท่านั้นเองว่าจะทำอย่างไรให้สลิ่มนั้นเนี่ยตัดสินใจเรื่อง strategic vote
อาจารย์มองเป็นเรื่องขั้วการเมืองเลยเหรอครับ
ชัดเจนค่ะ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งคนที่เขาไม่สลิมอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขารู้ว่าการแบ่งคะแนนเนี่ยมันไม่ชัดเหมือนกับฝั่งสลิ่ม
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีขั้วเหมือนกัน
เขามีขั้วแต่1 2 3ของเขาเนี่ยมันห่างกันอย่างนี้
ครับ
เข้าใจไหมคะ
แต่ขั้วสลิมล่ะ
แต่ช่วงสลิ่มเนี่ยโอ้โห
อย่างนี้เลยนะ
เบียดกันอย่างนี้เลย
มีเท่าไหร่ 1 2 3
คือเขาใกล้กันมากใช่ไหมคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆแล้วก็มีความพยายามในกลุ่มสลิ่มนะคะในการที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเนี่ย ต้องการที่จะชนะเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีการลงคะแนนเชิงยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่า strategic vote นะครับ
ครับ
รักใครชอบใครเก็บไว้ในใจก่อนแต่ต้องมองว่าใครมีโอกาสจะชนะแล้วช่วยกันเทคะแนนให้คนคนนั้นอันนี้
นั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งไหมที่ทำให้ลุงกำนันหรือว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยตัดสินใจไลฟ์แล้วก็ประกาศชัดว่าตัวเขาเนี่ยเชียร์ใคร
คือลุงกำนัน อาจจะหวังว่าอันนี้พี่คิดเอาเองนะ เสน่ห์ของกปปส.ยังมี
ครับ
ก็เลยออกมาพูดชัดเจนเผื่อบางทีถ้าคนที่ยังมีความรู้สึกเฮ้ยยังรำลึกถึงความเป็นกปปส.เนี่ยนะครับ จะได้รวมอกรวมใจกันว่าเอาละใน4คนของซีกเนี้ย
ครับ
ตัดสินใจไปที่สกลธีเธอนี่คือคำพูดของคุณสุเทพอย่างชัดเจนแต่ใน Facebook พี่เนี่ยตอนพี่ทำแล้วพี่เขียนพี่กลุ้มใจ
ทำไมครับมีคนที่อยู่ในขั้วเดียวกัน
มันจะมีคนแย้งกันไปแย้งกันมา 2 เบอร์เนี่ยนะพี่
แต่แย้งกันอยู่
จะทำยังไงนะครับ คือบางคนเนี่ยก็โอเคเข้าใจคำว่า strategic vote
ครับ
ก็จะบอกว่าในใจเขาจริงๆเขาชอบคนนี้แต่เอาไว้ก่อนก็แล้วกันเอามาตรงนี้อันนี้โอเคเขา
อืม
บางคนบอก ไม่รู้แพ้ชนะไม่สนใจฉันชอบคนนี้ฉันก็จะลงคะแนนให้คนนี้อันนี้พี่กลุ้มใจมาก
ทำให้เสียงแตก
มันแตกแน่ๆตอนนี้นะครับคือมันจะมีคน ต้องบอกกันอย่างนี้ ในกลุ่มซีกนี้เนี่ยกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพันธมิตร
ครับ
เขาก็มีเบอร์ของเขาในใจ นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นกปปส.นะครับก็มีเบอร์หนึ่งในใจ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งนั้นเขาก็รักพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่ยาวนานถือเป็นพรรคการเมืองที่แท้จริงไม่มีนายทุนเขาก็มีในใจตรงนั้นของเขา
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เห็นว่าอ่ะ เบอร์6เขาก็ทำงานของเขามาอะไรเงี้ยนะซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปมองในเรื่องของสัมมาคารวะ <laughs> เขามองว่าก็เนี่ยผู้ใหญ่อะให้เขาทำงานต่อไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณให้เกียรติผู้ใหญ่ก่อน ผู้น้องเป็นรอง
พอพี่ฟังในแง่ของ การโพสต์ใน Facebook พี่บอก เฮ้ยตกลงเนี่ยคุยกันเรื่องของการลงคะแนนเสียงเชิงยุทธไม่ได้ใช่ไหม ตกลงเราจะแตกกันไปรักใครเลือกคนนั้นเหรอ ซึ่งถ้ารักใครเลือกคนนั้นเราไม่เรียกว่า strategic vote เราไม่เรียกว่าการลงคะแนนเชิงยุทธ แต่ตอนนี้สลิมหลายคนก็เชื่อแล้วก็ช่วยกันรณรงค์แล้วว่า เราตรงนี้แล้วกันนะทีนี้ถามว่าเขาตัดสินใจยังไงเขาก็ดูกระแสนะคะหนึ่ง เวลาออกไปดีเบตแล้วเป็นยังไง
ครับ
นี่เขาก็ดูตรงนี้ สอง เรื่องของบุคลิกภาพการพูดการจามีความเป็นผู้นำไหม สามนโยบายที่พูดออกมานั้นเป็นอย่างไร แล้วก็สี่ ดูโพลหลายๆโพล
อาจารย์ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยใช้ strategic vote ในการเลือกหรือว่าจะเทไปทางไหนอีกฝั่งหนึ่งถ้าเขาพูดถึงเขาว่าอ้าวแล้วไหนคุณบอกว่าประชาธิปไตย
ก็คือนี่ก็ประชาธิปไตยต่างคนต่างเลือกไงแต่ว่า
แต่เหมือนกับให้เทไปคนนู้นทีคนนี้ที
ก็ไม่ได้บังคับนี่ไม่ได้เอาปืนไปจี้นี่
<laughs>
เชิญชวนเนี่ยยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ตอบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีข้อแม้ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณจะโดนอย่างนั้นไม่ทำคุณจะโดนอย่างนี้อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่นี่เชิญชวน
อ่า อ่า
นะจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเพียงแต่ให้ข้อมูลว่า เอ๊ะคุณมีความหวั่นไหวว่าใครจะชนะบ้างหรือเปล่าถ้าคุณหวั่นไหวเนี่ยคุณรู้ไหมคุณน่าจะเลือกใครความหวั่นไหวถึงจะหมดไปประมาณนี้
อืม ครับ นั้นเดี๋ยวติดตามเรื่องดีมากกันก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันหน่อยนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ลุงกำนันได้พูดในไลฟ์สดในรายการแล้วทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเหตุผลนอกจากเรื่องของนโยบายที่ดูแล้วไม่ได้สวยหรูแต่เหตุผลที่แท้จริงทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องลงคะแนนให้คนคนนั้นเป็นผู้ว่ากทมสักครู่ครับ สุดท้ายของคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือลุงกำนันก็คือว่าที่เลือกคุณสกลธีเพราะว่าไม่อยากให้ระบอบทักษิณกลับมาอาจารย์มองยังไง
ก็คือต้องการที่จะให้สลิ่มเทคะแนนนั่นแหละ เพราะว่าเวลานี้เวลาทำโพลทีไรเนี่ยเราก็รู้ว่าเบอร์ไหนมา
ครับ
และถึงแม้ว่าเบอร์นั้นเขาจะประกาศอิสระแค่ไหนหลายคนยังไม่ยอมเชื่อซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิทธิของคนนะว่า
แต่ทางพรรคฝั่งนู้นเขาก็ไม่ได้บอกประกาศชัดเจนว่าฉันทุกคนขอให้เรียกไปที่เบอร์นั้นเบอร์นี้นะ
เขาไม่พูดหรอก
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเห็นมีคนเขียนอยู่ใน Facebook พี่บอกว่าถ้าเกิดจะให้เขาแพ้เนี่ยเพียงแค่คนคนนั้นน่ะออกมาพูดว่าโอ้ยผมเชียร์คนคนนี้ไปเลย
ไปเลยใช่ไหมเพราะครั้งนี้เขาเลยเงียบไปดีกว่า
ใช่ เขาเงียบค่ะ
แล้วให้สลิมเนี่ยประกาศเทเองอยากจะเทใครก็เท
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของคุณสุเทพก็หวังว่า สลิ่มอย่าเสียงแตกเลยนะคะเลือกตรงนี้เธอ ด้วยการอ้างอะไรล่ะ คุณสกลธีเนี่ยเป็นสสน้ำดีมาเป็นเวลาหลายปี
ครับ
ในการที่ดูแลเขตทางด้านจตุจักรนู้นนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าโอ้ยคุณสกลธีนี่สู้หนักมากในช่วงของการเป่านกหวีดนะครับ และอันที่สามก็คือว่า ยังเป็นคนหนุ่มแน่นที่ทันสมัยก็คือมีเหตุผลหลายข้อนะคะในการที่จะพูดถึงคุณสกลธีแต่จริงๆแล้ว วันหลังก็พูดถึงคนอื่นมาก็ได้นะ
นั่นแหละสิ ก็ยังมีเวลาอยู่ฮะตราบใดที่เขายังมีรายการอยู่ในไลฟ์สดอยู่นะฮะก็รอติดตามกว่าจะถึงโค้งสุดท้ายกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ
ช่วยๆกันกันแล้วกันเนาะถ้าเกิดเราคิดว่าเราอยากให้ใคร พี่จะพูดใครชนะนะ
ว่า
อยากให้ใครไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วกัน ก็คงจะต้องใช้การลงคะแนนเสียงเชิงยุทธนะคะ
ถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่ต้องใช้คำนี้อีกแล้ว
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีการลงคะแนนเสียงเชิงยุทธเพื่อที่จะไม่ให้ใครบางคนชนะเนี่ย คนที่ได้คะแนนน้อยต่ำเตี้ยเรียดินอย่าน้อยใจอย่าเสียใจอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีดีไม่ใช่ เพียงแต่ว่าในจำนวน4เบอร์นั้นเนี่ยมันต้องตัดสินใจ
เอาละครับติดตามเคล็ดลับดีๆของอาจารย์เสรีกันหน่อยนะครับ
แม้ว่าเวลาจะแปรเปลี่ยนไปอายุจะมากขึ้นแต่ความแข็งแรงนั้นเราจะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะเราต้องดูแลตัวเราเองตลอดเวลานะคะก็คือกินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายหลับให้สบายแล้วก็นี่เลยค่ะนะคะ Cordy Change วันละเม็ดค่ะสำหรับ Cordy Change เราขายตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ 2,500 บาทต่อกล่อง แต่วันนี้3กล่องนี่เอาไปเลยค่ะ 1,800 จาก 2,500 เพียง 1,800 กินได้ 3 เดือน ตกวันละ 20 บาทเท่านั้นนะคะโทรกันเข้ามาที่ 02016 0000 หรือที่ Line @TV 999 นะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะหรือไม่งั้นก็สแกน QR Code ตามหน้าจอนี้ส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เอาละครับแฟนคลับอาจารย์เสรีอย่าลืมนะครับคืนนี้ 2 ทุ่มตรงที่ Facebook เสรีช้อปปิ้งเราเจอกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะแอบเข้าไปส่องดูด้วยไปช็อปด้วยไป
อย่าลืมนะ
F กันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงทาง TOPNEWS แล้วก็น้องสลิม YouTube ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปเหตุการณ์สำคัญเมื่อเราที่อัปโหลดขึ้นสู่หน้าจอนะครับผมวุฒินันท์นาหิมดร.เสรีวงศ์มนทาพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ